สวัสดีครับ ผม KOB_na ครับ มื้อนี้ครับ เวลาเที่ยงคืนครับ วันที่สิบสอง ถ้าผ่านคืนนี้ไปก็เป็นวันที่สิบสามครับ ผมสิมาบอกเรื่องตัวเลขครับ ตัวเลข นั่งคิดอยู่ว่าสิบอกบ่เพราะว่างวดที่แล้วนะครับเนาะ เลขมันบ่เข้าแต่ก็อยากบอกคือเก่าครับ เอาเอาไว้เป็นแนวทางครับ ไว้เปรียบเทียบก็ได้ แต่ว่าความฝันผมเนาะงวดที่แล้วก็ถือว่าใกล้เคียงครับ เลขทะเบียนรถนะครับเนาะ เลขเนี่ยนะหนึ่งสี่ห้าเก้าเนี่ยนะครับ มันก็ออกออกกลับกันนะครับเนาะ ออกกลับกัน งวดนี้ครับ ผมฝัน ผมก็เลยสิมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังครับ ฝันผมครับ ผมจะขอเล่าเลยครับ ฝันสั้นๆครับ ฝันสั้นๆ แต่ว่าจำได้เป็นบางตอนครับ <coughs> ผมฝันเมื่อคืนนี้ครับ หลังจากที่ว่ามาจากแม่ฮันนี่นะครับเนาะ หลังจากที่ว่ามาจากแม่แม่ฮันนี่วันพระนะครับ ผมกลับมาผมก็มาฝัน แต่ว่าผมมามาเล่ามื้อนี้ ความฝันผมมีอยู่ว่า ผมนั่งรถคันนี้แหละครับ รถที่ว่าทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่คือคันนี้แหละ รถที่ผมนั่งนะครับ ผมขับรถไปครับบ่ฮู้ว่าผมไปไสอะ รถติด รถติดหลายแฮง รถติดแน่นเอียด แดดก็ร้อนครับ ร้อนแฮงในรถ ร้อนนำเหงื่อแตกนำ ขับรถไปเลยครับ รถมันก็แล่นช้ารถมันติดหลายบ่ฮู้ว่าติดหยัง แต่ก็พอขับเคลื่อนไปเรื่อยๆ เห็นอยู่อย่างหนึ่งครับ เหตุผลที่ว่ารถติด มีช้างครับ มีช้างน้อยอยู่สองสองเชือก อยู่กลางทางครับ เพิ่นก็ย่างตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมอยู่ นี่ก็เลยเฮ็ดให้รถติด อากาศก็ร้อน แดดก็ร้อน <coughs> หงุดหงิดหลายครับ ขับไปเรื่อยๆ มิน่ารถถึงติดครับ มันจะมีช้างอยู่สองเชือกก็บ่ใหญ่แรงครับ แต่ก็บ่น้อยแรงเป็นเหมือนกับช้างน้อยนะครับ ข้างหลังช้างเพิ่นจะเขียนป้ายไว้ว่า ขอร่วมทางไปด้วย ขอไปนำแหน่นะครับ แต่บ่มีรถคันใดจอดรับเพิ่นจักคันเลย เพิ่นก็เลยย่างกลางทางครับ นี่แหละรถถึงติด คันแล้วคันเล่าครับ ผ่านไปผ่านไปผ่านไป พอฮอดคันผมครับ ผมก็อ่านอ่านป้ายอยู่ว่า ขอร่วมทางไปด้วย ตัวบักใหญ่ครับ ตัวหนังสือ สีแดงแป๊ด ผมบ่ขึ้นหยังครับ ผมก็จอดอีกลงไปครับ เอิ้นช้างขึ้นรถ ผมเปิดประตูคันนี้แหละลงไปแล้วก็เปิดท้ายรถให้ช้างขึ้น บัดพอสิขึ้นรถ ผมก็เห็นคนนั่งอยู่เทิงเทิงช้างนะครับ เป็นเด็กน้อยครับ เป็นเด็กน้อยผู้ชาย แต่ว่าผมยังบ่เห็นหน้าเนาะ ผมก็เห็นว่าเด็กน้อยน่ะ อยู่ทางหลังช้าง บอกช้างให้ช้างขึ้น ขึ้นบนรถ ผมก็บ่ได้บอกได้ว่าให้ช้างมาเด้อครับ ไปนำกันครับ ผมบ่ได้บอกแต่ว่าผมเปิดประตูปั๊บ เปิดท้ายกระบะปั๊บ ช้างฮู้เองครับ ขึ้นรถ ช้างสองเชือกครับ ขึ้นรถผม ขึ้นรถเสร็จปุ๊บ ผมก็ขับไปเรื่อยครับ บัดนี้รถก็แล่นลิ้วไปเลยครับบัดนี้ จำบ่ได้ครับว่าไปไส แต่ว่าที่แน่ครับ หนัก หนักรถแฮง หนักอึ้งตึงเลย ขับไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยครับ ฮอดซ้ำ ฮอด น่าจะฮอดแม่น้ำ แม่น้ำหนึ่งนี่แหละครับ ก็พอจากนั้นครับ เพิ่นก็บอกว่า เพิ่นบ่ได้บอกหยังเลยเดะ เพิ่นแค่เคาะรถนะครับ ปอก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  สัญชาตญาณผมก็คิดว่าเพิ่นคือสิลงนะครับ มันก็ฮอดแม่น้ำบักใหญ่หนึ่ง อยู่ในป่านะ ผมก็ลงจากรถปั๊บ ผมก็ไปเปิดท้ายให้เพิ่นลงครับ ตอน ตอนลงครับ ผมตกใจเลย ผมตกใจแบบจนสั่นเลยนะ ผมฮ้องแบบ โอ๊ย สงสารรถเด้ ตอนที่ ตอนที่ขึ้นรถนะครับ เป็นช้างบ่ใหญ่ เป็นช้างแบบหนุ่มๆน้อยๆนะ บัดพอสิลงจากรถครับ ช้างตัวบักใหญ่หนึ่ง สองตัวอยู่เทิงรถผม มิน่าล่ะผู้อื่นถึงบ่เอาขึ้น โอ้ย สงสารรถเด้ผมว่า บัดพอลงจากรถครับ กลายเป็นช้างใหญ่ ใหญ่แฮงครับ โอ้ย ทั้งใหญ่แฮง ผมก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะ ผมย้าน เพิ่นก็ลงจากรถ แต่ความน่าแปลกใจครับ มันอยู่ตรงที่ว่า ผู้ชายเด็กน้อยที่ว่าอยู่เทิงหลังช้าง ที่ว่าผมเห็นตอนแรก แต่ว่าผมบ่เห็นหน้า ลงจากรถครับ กลายเป็นโตโต้ กลายเป็นเด็กมีเซ้นส์ โตโต้นั่งอยู่เทิงหลังช้าง ผมก็เหลียวเบิ่งหน้าหลานเนาะ เอ้า หมอน้อยนี่คือมาขี่ช้าง ตากับยายบ่ว่าบ่มาขี่รถขี่ช้างตากแดดซี้นะ ผมก็คิดจั่งซั้นล่ะครับ เหลียวหน้าผม ผมก็เหลียวหน้าคืนนะ บ่ปากกับผมจักคำ ขอบคุณขอบคุณบ่มีครับ แค่ว่ายึกหัวซื่อๆ ยึกหัวแล้วก็ไป บ่ได้ไปไกลครับ ไปลงข้างๆนะครับ ที่ว่าเป็น เป็นคล้ายๆเขื่อน เป็นคล้ายๆแม่น้ำล่ะ เพิ่นก็เอาช้างที่ว่าตากแดด ขี่รถตากแดดมานะครับ ช้างก็ลงเล่นน้ำ แต่ว่าผมที่วันนี้ครับ คิดหนัก ช้างลงอย่างเดียวบ่พอครับ ถิ่มสิ่งของไว้เทิงรถผมอีกครับ ขี้ ช้างขี้ใส่รถครับ เต็มรถ <laughs> ผมก็บ่รู้สิจั่งใดเนาะครับ ไม้กวาดบ่มีนะ ผมก็ขึ้นไปเทิงรถ ผมก็ใช้มือผมนี่แหละครับ ดัน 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 ดันขี้ช้างออก แต่ออกบ่หมดครับมันก็ยังติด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 อยู่เต็มเต็มกระบะท้ายรถใช่นะ เปื้อนเปื้อนหมดมือเปื้อนหมดโตผมครับ ผมก็ดัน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 บ่แล้วครับผมก็โมโหเนาะ โอ้ยหูจังซี่บ่ให้ ขี่มานำดอกขี่มาแล้วมาขี่ใส่สินะ ผมก็คิดหยังบ่ออกเนาะผมก็ ปิดกระบะรถเพราะว่าขึ้นมาเทิงรถ มาสตาร์ทรถมาขึ้น ฮ้อนมันฮ้อนแฮง ผมก็เห็นช้าง ช้างสองเชือกนะครับตัวใหญ่นะครับอาบน้ำอยู่ ผมคิดหยังบ่ฮู้ครับคิดหยังบ่บ่ออกแต่คิดหยังบ่ฮู้แวบปั๊บ ผมก็ขับรถลงน้ำเลย เอารถไปล้าง ผมขับรถคันนี้แหละครับลงลงไปอาบน้ำเอารถคันนี้ไปล้างอยู่กลางแม่น้ำนะเหมือนกับช้าง รถนี่ก็ลอยลงเลงลงเลงลงเลงอยู่เทิงน้ำครับ หลังจากนั้นครับผมก็ปล่อยรถคันนี้ลอยอยู่ในน้ำผมก็ออกไป ผมก็บ่ได้คิดอีหยังเพราะว่ามันอยู่ในความฝัน บัดเสร็จจากนั้นปุ๊บผมก็ลงไปครับผมเห็นเฮือนหลังนึง เป็นเฮือนไทยครับติดติดอยู่ข้างแม่น้ำ งามแม่งครับเป็นเฮือนคล้ายๆเฮือนโบราณนะเฮือนเฮือนใหม่ ที่ว่าอยู่ข้างลิงตะลิงนะผมก็ขึ้นบันไดขึ้นไปปึ๊บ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  พ้อผู้หญิงคนหนึ่งครับ พ้ออุ๊ยขนคิงลุกพ้อผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่นถามว่า สิไปไส โอ้ยขนคิงลุก ผมก็เลยว่า ผมจะขึ้นไปเทิงเทิงเฮือน โอ้ย ขนคิงลุกเลยครับ อืม ขนคิงลุกเลยครับ หมาก็เห่าครับตอนนี้เที่ยงคืน ผมขึ้นไปเทิงเฮือนครับเฮือนเป็นเฮือนโอ้ยขนคิงลุกโอ้ย ผม ขนคิงลุกจังคักเลย ผมขึ้นไปเทิงเทิงเฮือนหลังหลังใหม่ครับ โอ้ยขนคิงลุกเลย ขึ้นอู้ ผมขึ้นไปเทิงบ้านมันเป็นคล้ายๆเป็นบันได ขึ้นไปชั้นสองนะครับอยู่ใกล้ๆใต้แม่น้ำผมก็ย่างขึ้นไปผู้หญิงคนนั้นนะครับเนาะ เป็นผู้คนแก่ถามว่าผมจะไปไสผมว่าผมจะขึ้นไปข้างข้างบน พอผมขึ้นไปแล้วครับบ่มีหยังครับ บ่มีทางไปแต่ว่าผมแนมเห็นข้างเทิงน่ะเป็นเหมือนกระท่อมเป็นเป็นกระท่อมไม้ครับ เป็นกระท่อมไม้แต่ว่าผมบ่เห็นไผผมเห็นแต่ผมเห็นแต่จีวร ผมเห็นจีวรตากอยู่ หลังจากนั้นผมก็บ่กล้าขึ้นไปนะครับเนาะเพราะว่ามันมันบ่มีทางไปนะครับแต่แต่แนมเห็นผมก็ลงมาทางเก่าครับ ลงมาทางเก่า ก็เห็นผู้หญิงคนที่ยืนอยู่นะครับ แต่เพิ่นบ่ปากหยังมานี่ ผมก็ลงลงจากน้ำมานี่ครับลอยลอยน้ำมา มาหารถผม หารถผม รถบ่เห็น ช้างบ่เห็น บ่เห็นหยังเลยครับเห็นแต่ผมลอยอยู่เทิงน้ำ หลังจากนั้นครับผมก็ลอยไปเรื่อยๆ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  จนเมื่อยจนฮอดฝั่ง ตื่น มีแค่นี้ครับ ความฝัน ผมก็เลยอยากมาเล่าสู่ทุกคนฟังครับนี่คือความฝันผมเนาะฝันบ่ยาวครับฝันสั้นๆนะครับ แต่ หมาหอน ได้ยินเสียงหมาหอนครับ ความฝันผมก็มีส่ำนี้ครับฝันว่าผมขี่รถคันนี้ทะเบียนรถผมหกห้าห้าห้า ผมฝันเห็น โตโต้ขี่ช้างผมก็ให้ช้างขึ้นรถ ช้างน้อยสองตัวแต่ตอนลงรถน่ะเป็นช้างใหญ่ สองเชือก ช้างก็ไปเล่นน้ำผมก็ขับรถคันนี้ไปไปอาบน้ำผมก็ ถูยุกถู ขี่ช้าง ประมาณนี้ครับนี่คือความฝันผม ผมตีเลขบ่ค่อยเป็นครับผมตีเลขบ่ค่อยเก่ง แต่ถ้าถามว่าผมมักเลขตัวใดน่ะ ผมพอตอบได้อยู่ครับว่าผมมักเลขตัวใด ผม จะคิดเลขสองอย่างครับหนึ่ง เลขส่วนตัวที่ผมชอบ คือเลขที่ผมผมบอกต่องวด สองกับเลข กับเลขของเด็กเด็กมีเซนส์คือโตโต้ ของผมเนาะผมบอกต่องวดคือห้าศูนย์สอง สองเจ็ดและสองเก้า นี่คือเลขต่องวดของผม แล้วก็เลขของโตโต้ คือ ห้าหกสี่หรือห้าเก้าสี่ ห้าสองหกห้าเพื่อนนั่นแหละครับคือของโตโต้ แล้วก็ทะเบียนรถหกห้าห้าห้า นี่ครับประมาณนี้ครับ ตัวเลข ถ้าถามว่าผมซื้อตัวไหนผมก็ซื้อหมดทุกตัวนะครับแต่บ่ฮู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนเนาะครับเนาะแต่บ่ฮู้ว่ามันมันสิถูกหรือบ่ถูก แต่มันเป็นความฝัน หลายๆคนว่าถ้าฝันฝันประมาณนี้สิอาจสิได้โชค ผมก็เลยบอกว่าผมก็ซื้อลอตเตอรี่ตามที่ผมผมบอกนั่นแหละครับ เนาะเผื่อบางคนจะตีเป็นเลขตัวอื่นก็บ่แน่นะครับเนาะอาจจะตีเป็นเลขช้างอาจจะตีเป็นเลขเด็กขี่ช้างหรืออาจจะตีเป็นทะเบียนรถผมก็ได้ แล้วก็ลงน้ำ นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับเลขเลขที่ผม เล่าความฝัน ประมาณนี้ครับนี่คือเลขเลขที่ผมมัก อาจจะเป็นเลขหลายตัวแต่ว่าผมว่ามันอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ เนาะครับเนาะ แต่ถามว่าผมมักบ่ ความฝันผมผมตีเลขบ่ถืกครับแต่ว่าผมก็จะเอาเลขที่ว่าผมบอก บอกไปเมื่อกี้แหละครับให้ทุกคนเบิ่งว่าผมจะซื้อตัวนี้ <laughs> ผมจะซื้อตัวนี้แหละ เห็นฝันเห็นช้าง เห็นช้าง <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับมีประมาณนี้ครับก็เลยมาเล่าสู่ทุกคนได้ฟังครับ มาทุกคนสิได้โชคไปนำกันครับ ฝันเห็นช้างเขาว่าสิได้โชค สิได้หรือบ่ได้ผมบ่ฮู้ครับแต่ว่าผมอยากเล่าให้ทุกคนได้ฟัง โอเคครับขอให้ทุกคนมันๆครับงวดวันที่สิบหกมีนา หกห้า นะครับเนาะอีกบ่จักมื้อครับเลขก็ออก ส่วนคนที่ อยากอยากเบิ่งกับอยากรอลุ้นเลขหลานชายผมครับที่ว่าเพิ่นบอกเลขตัวละหมื่น ผมยังบ่ได้ถามเพิ่นครับงวดที่แล้วถามเพิ่นหลายบ่เลขเลยเลยบ่ออก แต่ว่าบ่แม่นบ่ออกนะครับ เพิ่นบอกน่ะบอกบอกแม่เพิ่นน่ะ แม่เพิ่นก็ซื้ออยู่แต่ว่าเพิ่นซื้อบ่หลาย เพิ่นบอกแม่เพิ่นน่ะเจ็ดศูนย์เก้า แต่ว่าแม่เพิ่นบ่ได้ซื้อครับแม่เพิ่นซื้อแต่เจ็ดศูนย์เก้าแม่เพิ่นบ่ตัด <laughs> โอเคครับ ถ้าว่าเพิ่นบอกอีก ผมอาจจะมาบอกกับทุกคนอีกก็ได้ครับนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณครับในการรับชมนำเสนอทุกคนเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเอาไว้เพื่อเปรียบเทียบก็ได้ครับ ความฝันมันก็เป็นเพียงแค่ความฝันนะครับเนาะ ไม่สามารถเป็นจริงได้ แต่ถ้าจริงขึ้นมาก็อยากให้ทุกคนมีโชค ทุกๆคนครับก็เลยมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับผมตีหนึ่งแล้วครับขนขี้ลุกยังครั้งเลยเมื่อกี้ งวดที่แล้วผมบอกเนาะที่ว่าเลขทะเบียนรถห้าสี่เก้านะครับเนาะมันก็ออกห้าศูนย์เก้า รถผมก็สั่น งวดนี้ขนขี้ลุกอยู่ทั้งรถครับแล้วก็มีขีดที่รถบนไหนครับอาจจะออกทะเบียนรถก็ได้หกห้าห้าหรือจะเป็นเก่าหาบ่ นะครับเนาะโอเคครับบ่หลายหาบ่องลงบ่ได้นะโอเคครับขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณนะครับที่ตามรับชมขอบคุณหลายๆครับ